สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำยำหน่อไม้ใส่น้ำปู ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู นี่กำลังต้มหน่อไม้อยู่นะคะ หน่อไม้ออเดอร์มาเนาะ แล้วก็เลยมาต้มอีกรอบหนึ่ง นี่หน่อไม้ของเราที่ต้มสุกแล้วนะคะ ที่เราอุ่นเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะมากรีดหน่อไม้กันเลยค่ะ เลยกรีดหน่อไม้ก่อน ใช้ไม้นี่กรีดนะคะ ไม้ลูกชิ้น ขอเวลากรีดหน่อไม้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ แล้วก็จะมาตัดครึ่ง กรีดต่อไปก่อน กรีดให้มันเป็นเส้นย่อยๆค่ะมาตัดครึ่งเลยค่ะ มันยาวไปก็ตัดครึ่งนะ หางไปตัดเลยจ้า โอเคค่ะ เสร็จ แล้วเราก็จะมาตั้งกระทะ ขึ้นกระทะเอากระทะตั้งไฟเลยนะคะ นี่เราก็จะมาย่างของพวกนี้เนาะในกระทะเลย เทลงไปเลย เทลงไปนะจ๊ะก็จะเกลี่ยมันแบนๆให้มันสุกไวๆ พริกนี่ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ ความเผ็ด แล้วแต่ใครจะชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย ปิดฝาเลย ปิดฝากระทะเลยเจ๊จ้า นี่เลยค่ะ เราก็ย่างพริก กระเทียมกับหอมแดงเนาะ ได้ประมาณนี้นะคะ มันนิ่มแล้วเนาะ นิ่มแล้วก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ว่าโอเคนะคะ ปิดแก๊สเลย ต่อไปเราก็จะมาย่างกะปิกันเลยจ้า กะปิ ย่างให้เนี่ยนะ ปิดฝาแป๊บหนึ่ง ย่างพอกะปิมันเปลี่ยนสีนะคะ นี่นะคะกะปิของเราที่ย่างมาก็เปลี่ยนเป็นสีแบบนี้แล้วเนาะถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ตักออกมาเลย จะใส่ก็ต้นหอมผักชี แล้วใบขิงแมงดา เสร็จแล้วก็ใบแมงลักนะคะ นี่ ขิงแมงดาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต้นมัน อ่า หัวมันจะเล็กๆกว่าหัวขิงเนาะ หัวขิงที่เราเอามาทำผัดผักอะไรพวกนั้นนะคะ ผัดตับอะไรเนาะ ต้นมันก็จะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่า กลิ่นมันจะแตกต่างกันไปคนละอย่างนะคะ ใบขิงแมงดากลิ่นมันจะฉุนกว่าใบขิงเนาะ หัวมันจะเล็กกว่า โอเคนะคะ เราจะใส่พริก ที่เราย่างไว้เมื่อกี้เนาะ กระเทียมหอมแดงแล้วก็กะปิ เราก็จะมาโขลกกันเลยค่ะ เมื่อกี้ที่เราตอนเราย่างพริก ไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะ ย่างแบบแบบนั้นเลย แบบบ้านๆเลยนะคะ ย่างในกระทะ ใครไม่มีกระทะย่างแบบนั้นเอาไปคั่วก็ได้นะคะ คั่ว หรือว่าถ้าแผนแถวบ้านเราจริงๆแล้วเนาะ เขาก็จะเอาพริกไปจี่นะคะ พริกหอมแดงกระเทียม เอาไปจี่ไฟเนาะ แต่นี่เราไม่มี เราไม่ได้อยู่ที่ไทยเนาะ มีแต่เตาแก๊ส ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ค่ะ เอาไปย่างในกระทะ ตำให้ละเอียด กะปิเราก็ใส่ลงไปตำด้วยเลยนะคะ ตำลงไปให้ละเอียดเลย นี่อาหารเหนือนะเจ้า อาหารเหนือ อาหารเหนือ อาหารเหนือบ้านๆ ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู อาหารบ้านๆแต่อร่อยนะคะ ชอบทานมากค่ะ ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู อยู่ฝั่งทางนี้ ไม่ค่อยหาหน่อไม้ไม่ค่อยมี ถ้าเราไม่ออเดอร์ก็ไม่มีของค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำทานกันเนาะ นานๆไหนจะทำทานครั้งหนึ่ง โอเคค่ะ เราก็ โขลกมาได้ประมาณนี้นะ ถือว่าใช้ได้ค่ะ ขนาดนี้ ประมาณนี้ แล้วก็จะมาใส่ ใส่รสดีนะคะ ลงไปนิดนึง นี่สูตรของเราเองนะคะ อาหารบ้านๆเนาะ อิโนมาโตะหนึ่งช้อน สองช้อนเล็ก ขาดไม่ได้เลยอายิโนโมโตะชอบทานค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยทานใส่ไม่ค่อยเยอะ เลยใส่น้ำตาลทรายไปหน่อย เพื่อให้ความนัวนะคะนี่ ไปเลย สองช้อนเล็ก นี่เลยค่ะ น้ำปู น้ำปู น้ำปูนี่ของป้าทำขายเนาะ อร่อยมากเลยค่ะ น้ำปูแก ใส่ประมาณนี้ค่ะ ใส่มากก็ดำ ดำมากนะคะ ใส่น้อยก็ดำน้อย เอาเราเอาดำแบบ พอดีพอดีได้ละ ไม่ต้องดำมากเกินไป ตามด้วย ซีอิ๊วขาวนิดนึง น้ำปลานะจ๊ะ น้ำปลาหน่อยนึง ค่ะเดี๋ยวมันจะเค็ม เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ผักนี่ลงไป แล้วก็เราใส่นี่ หน่อไม้ ตอนนี้ใส่หน่อไม้ลงไปก่อน ใส่หน่อไม้ลงไปก่อน เข้าเลย ตามด้วยผักเลยจ้า หั่นไว้เมื่อกี้ ใส่ไปหมดเลย มัน มันก็จะมีกลิ่นหอมของใบขิงแมงดา ใบแมงลักต้นหอมผักชี ไม่มีกลิ่นน้ำปูออกมาหน่อยๆ ชิมก่อนนะคะ อร่อยบ่ อืม อร่อยแล้วค่ะ โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวเราตักใส่จานเลยนะคะ โอเค นี่ค่ะ หน้าตาของ ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู ของบ้านเราเนาะ ลักษณะแบบนี้ ก็จะตามด้วยผักของเรา มีหลายอย่างเลยค่ะ หน่อไม้ผักต้นหอมผักชี ใบบัวบก ถั่ว แล้วก็กะหล่ำปี นี่ก็จะเป็นกับข้าวที่เหลือเมื่อวานนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับช่องแปดห้าแปดเจ็ดกินอยู่แบบสไตล์เรานะคะทุกคนก่อนที่เราจะไปกินอย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งไปกินกันเลย วันนี้กินด้วยยำดอกไม้นะคะ กินกับข้าวค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
ยังไม่เคี้ยวเลย
กินด้วยเห็ดนะคะ เห็ดนิดนึงนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ